สวัสดีครับ สวัสดีนะนักตกปลานะครับผมนะก็มีคนนะครับถามกันเข้ามาเยอะนะครับว่าขอดูชุดสายนะครับนะตกทุ่นลอยหน่อยนะครับนะในคลิปนี้ก็เดี๋ยวมาแนะนำนะครับ นี่เลยครับอันดับแรกนะครับให้เราใส่ stopper เข้าไปที่สายก่อนนะครับนี่ นะครับผม หลังจาก stopper นะครับกรณีลมแรงนะครับหรือน้ำไหลนะให้เลือก ตะกั่วโอ่งนะครับนี่คือตะกั่วโอ่งนะครับนะมีกันตามก็มาเยอะตะกั่วโอ่งเป็นยังไงนะครับมันก็จะมีในลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็เป็นแบบลูกคล้ายๆโอ่งก็มีนะครับนะแต่อันนั้น มันจะหนักเกินนะครับนะอันนี้ก็สามารถ ล็อกไว้นะครับล็อกไว้เหมือนสมอเรือนะครับเราจะใส่ตามเข้าไปนะครับ เพื่อที่จะได้เห็นภาพเนาะปึ๊บนี่ครับ มันก็จะมาอยู่ด้านบนนะครับนี่ ชิ้นที่2ครับ ตามด้วย นี่เลยครับทุ่นนะครับนะ ก็ใส่เข้าไปนะครับ ทุ่นก็เลือกเอานะครับมันก็มีหลากหลายนะครับผมเนาะ มีหลากหลายแบบนะครับสำหรับทุ่นนะครับก็เลือกเอา ตามความเหมาะสมนะครับนะอันนี้ก็เป็นหนึ่งตัวอย่างนะครับนะที่ทำให้ดูนะครับนะหรือจะเป็นทุ่นแบบนี้ก็ได้นะครับได้เหมือนกันนะครับก็ร้อยเข้าไปลักษณะนี้นะครับแต่นี่ผมจะใช้ทุ่นลักษณะนี้นะ นี่ครับ นั่งนี่นะ ต่อมานะครับ ผมจะใช้ลูกปัดนะครับนะลูกปัด นี่คือลูกปัดนะครับเลือกเอานะครับมันก็มีหลายขนาดหลายไซส์นะครับ นะ ด้านบนนะครับ บนทุ่นก็ใช้ลูกเล็กก็พอนะครับหรือ เอาเล็กกว่านี้ก็ได้นะครับ ก็เอาลูกเล็กแล้วกันนะครับ เพราะว่าแค่กัน ตัวนี้กระแทกกับ ตัว ทุ่นนะครับนี่ ก็จะอยู่ด้านบนนะครับลักษณะนี้ นะครับ นี่เห็นไหม ลักษณะนี้นะครับ ใส่ไปอีกลูกหนึ่งนะครับด้านล่างนะครับ ปึ๊บ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับนี่เห็นไหม อันนี้นะครับปึ๊บ นี่เป็นลักษณะนี้ ทีนี้ก็จะเป็นชุดสายแล้วนะครับนะ ทีนี้ดวงเบ็ดนะครับนี่ นะครับ เราก็ผูกนี่เข้ากับชุดสายนะครับ ทีนี้มันอยู่กับว่าเรานะครับเราจะใช้ ชิ่งยาวชิ่งสั้นอันนี้ไปปรับเอาหน้าหมายนะครับผมนะ ไม่มีอะไรตายตัวนะครับอันนี้เราก็ ผูกไปเลยครับก็เงื่อน ปกตินั่นแหละครับใครถนัดเงื่อนไหนก็ ผูกเอาตามถนัดนะครับ นะ ก็ดึงให้แน่นนะครับ ได้ลักษณะนี้นะครับ ครับ นี่ จะได้ลักษณะนี้เลย เห็นไหมครับ นี่ หรือใครจะใช้เบ็ด2ดวงก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่นะครับ นะ นี่เวลาตีไปนะครับ ตะกั่ว นะครับ พอตัวนี้นะครับตกลงไปในน้ำนะครับนะ ทุ่นก็จะลอยขึ้นมานะครับ แล้วมาหยุดที่ stopper เห็นไหมนี่ก็จะมาหยุดตรงนี้นะตรง stopper นะครับ นี่ ไอตัวเห็นตะกั่วไหมครับ มันก็จะร่วงลงไปด้านล่างเห็นไหม นี่ นะครับ มันก็จะล็อก อยู่อย่างนี้ลอยอยู่อย่างนี้นะครับนี่ นะครับ ทีนี้ลายปลากินเนี่ยเราก็มาลูด stopper นะครับ ลูดหาเอานะครับนะศอกหนึ่ง2ศอกหรือ1เมตรนะครับ อันนี้ก็มาไล่หากันอีกทีนะครับ นี่คร่าวๆประมาณนี้พอเห็นตัวอย่างเนาะเห็นไหมนี่ นะครับ ถ้าลมแรงน้ำแรงนะครับ ก็เปลี่ยนตะกั่วโอ่งนะครับ เพิ่มขนาดเข้าไปนะครับ แค่นี้เองนะครับนี่ โอเคนะครับ ประมาณนี้ครับผมลองไปปรับใช้กันดูครับ